ไม้เดียวโดนเลยครับ Hunter V6 ตีในดงบัวเนี่ยในคลองนี่ครับ มีตัววิ่งใส่ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ปลาช่อนคลองข้างทางครับ เนื้อยางมันนุ่มครับ กัดผิดกับ ก็ตามมากัดอีกครับ เหยื่อลงน้ำวิ่งใส่เลยครับ Hunter V6 ครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ
กัดเร็วไปหน่อยครับวันนี้ หมายสีสวยครับ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวมาเลาะๆดูครับ Hunter V6 ครับ สีเขียวนกแก้วนะครับ